เอาเข้าสนามแล้วนุ่นเซียเซียเดิน
เสียเก่งมากเลย เสียเสียดิเสียเสียเดินแล้ว
เปิดเลยค่ะ ปล่อยลูกเลยค่ะเขาไม่ให้กางร่มค่ะคุณแม่
คุณสาย คุณสาย
กางร่มค่ะ
โอเก่งมาก
อ่าย่ำดีมากเลยเก่ง
ได้ได้ค่ะ
ติดตามด้วยกองทัพนักกีฬาค่ะและที่หนึ่งอนุบาลกุลบุตรค่ะ
เร็ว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  กูไปจะฟังนู้นกูไม่พ่อแม่เดินฟังนู้นกูกูไปจับเขาบอกว่าไม่ให้เดินฟังนู้น
เซีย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 ใบบัวมาเร็ว
อนุบาลกุลบุตรนะคะมีผู้ถือธงมีสไปเดอร์แมนมาถือธงด้วยนะคะวันนี้นะคะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับ
เซีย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  เซียเซียมาเร็วใบบัวมาเร็ว อ่าปูนเอา เอาย่ำเท้าเร็ว ถือเร็วปูนเอามามามา เอามา เอาเร็วทำทำโอ้สวยมากเลยเดินมาเร็วเดินมาเร็ว
ต้อนรับ ขบวนของโรงเรียนอนุบาลเมธัสค่ะ
เอาเร็วเร็ว
มาแล้ว
เออ
โรงเรียนอนุบาลเมธัสได้แก่เด็กชาย
โอ้เก่งมากเลยสวยมากเลย
ชพรโมสุวรรณ
โอ้เก่งมากเลย
ขยับแรงๆไม้นะขยับแรงๆขยับขึ้นขยับลง
เอามาเร็วมาเร็วเซียเซียปูน
นำโดยเด็กชายรัชนนท์เขียวทอง และสาวๆสวยๆนะคะที่ติดตามมาด้วยในชุดสีชมพูและสีส้ม
เซียมาเร็ว เซีย ปูนดูใบบัวเร็ว
ผู้อำนวยการโรงเรียนเภสัชกรหญิงคณิษฐาอรุณคง ปรัชญาโรงเรียนปูพื้นฐานการคิดเป็นเน้นพหุปัญญา พัฒนาทุกด้านตามธรรมชาติของปฐมวัย
เอาเร็ว เอาใบบัวเก่งมากเลยเดินเร็ว เดินเดิน เอาหมุนไม้เร็ว เอาหมุนไม้หมุนไม้ หนุกหนุกเออ
เออดูดูดูเสียเสียดูเสียเสียแล้ว
เออหมุนหมุน
เก่งมาก
เอาหมุนหมุน โอ้หมุนเก่งมากเลย เออหมุนหมุน
หมุนเลยลูกหมุนเลยเดินค่ะเดิน
ตามมาด้วยโรงเรียนโรงเรียนอนุบาลหนูน้อยนะคะ
หมุนหมุน
หนูน้อยมาแล้วผู้พูดจาน่ารัก
หมุนหมุน
กองพร้อม
คุณใส่ดูแถวพี่ไม่ไม่ดูแถวพี่เชอแตมเร็ว
ตามลีลา การละเล่นลีลา
หมุน
เป็นหนึ่ง
หมุนหมุน
ระยอง
เฮ้ยเสร็จแล้วเดี๋ยวกูเข้าห้องคลอดเลยนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวกูไปโรงพยาบาลเลยนะ
ระวังระวังระวัง มาลูกมาระวังสะดุด ระวังระวังระวัง
โอเคสวยมากค่ะสวยมาก อ๋อหมุนหมุน หมุนค่ะ โอ้สวยมากค่ะ
คุณสาย มองคุณแม่หน่อยเร็วนึง
โอ้เซเซียเก่งมากเซเซียเก่งมาก